สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการเปลี่ยน Password นะคะใน Cointech to you นะ อันดับแรกนะคะเข้าไปที่แอปพลิเคชันก่อนนะคะ พอเข้าเสร็จนะคะเพื่อนๆ ก็ไปตรง User ตรงนี้ค่ะนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะก็ไปตรง Setting ค่ะ Setting ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ Login Password เนี่ย ที่เราล็อกอินมาครั้งแรกนะคะ จะเป็นตัวเดียวกับที่ Payment Password นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน Login Password เนี่ย ก็กดไปตรงนี้ค่ะ สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ Get Code ค่ะ เพื่อที่จะไปเอารหัสการเปลี่ยน Password มาจากอีเมลนะคะ ก็เข้าไปในอีเมลนะ เข้าไปในอีเมลที่เราสมัครไว้นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะก็ไปเอารหัสมานะคะ สามหนึ่งศูนย์หกหกเก้า อ่ะ ใส่เข้าไป สามหนึ่งศูนย์หกหกเก้า นะคะ แล้วช่องนี้นะคะก็ใส่ password ที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ confirm นะคะ เอาให้เหมือนกันนะคะ บนกับล่าง กด confirm ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย เราก็สามารถล็อกอินโดยใช้ password ใหม่ได้เลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ